เอาละครับไปแลกกันต่อที่จังหวัดระนองอีกหนึ่งข่าวนะครับได้มีการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวลพลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงและเป็นธรรมครับ โดยนายศักระ กบินละการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับเป็นประธานในพิธีเปิดวันคนพิการสากลพร้อมได้มอบโล่เกียรติคุณนะครับแก่คนพิการต้นแบบและหน่วยงานองค์กรสนับสนุนด้านคนพิการและก็มอบสิ่งของอุปกรณ์แก่คนพิการที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาโรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองครับ
นางสาวณัฐธิดาพัชราเข้มสิริค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระนองค่ะก็บอกว่าการจัดงานวันคนพิการค่ะเพื่อจะเปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปแสดงถึงศักยภาพของตัวเองค่ะเป็นการสร้างโอกาสให้คนพิการได้มีส่วนรวมแล้วก็ได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการสวัสดิการทางการแพทย์การศึกษาสังคมแล้วก็ด้านอาชีพสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตแล้วก็มีคุณภาพที่ดีค่ะสามารถจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสารสนเทศเกี่ยวกับคนพิการอีกทางยังสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรต่างๆรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนี่แหละค่ะได้รับรู้ข้อมูลความจำเป็นของคนพิการแล้วก็ปฏิบัติต่อคนพิการได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมด้วยความเสมอภาคภายใต้ประเด็นการปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวลทั้งมวลนะคะพลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรมค่ะ
อืม อืม ครับกิจกรรมนะครับในงานประกอบไปด้วยการแสดงความสามารถของคนพิการการแสดงดนตรีและการแสดงผลิตภัณฑ์ของคนพิการการจัดนิทรรศการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับแนะแนวอาชีพคนพิการรับสมัครงานจัดเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มและก็แจกของขวัญแก่คนพิการโดยมีคนพิการจากห้าอำเภอของจังหวัดระนองเดินทางมาร่วมประมาณ หนึ่งพัน คนครับ
อืมนะคะก็เป็นงานดีๆที่ให้คนพิการได้ดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้นะคะ
ครับ